สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทุกท่านไปชมคลิป รายชื่อตัวละครที่ผมระบุ รายชื่อตัวละครที่ผมระบุไปนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าใครอยากจะ ดูแล้วนะครับ หลังจากที่คลิปที่ผ่านมาก็จะเป็นประวัติของช่อง Character Object Show ครับ เป็นรายชื่อตัวละคร Object Show ที่ผมระบุนะครับ ถ้าใครอยากดูแล้วนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ
อันดับที่ 1 JO อันดับที่ 2 นานา อันดับที่ 3 บอล อันดับที่ 4 โอปอ อันดับที่ 5 ออฟ อันดับที่ 6 แบงค์ อันดับที่ 7 เบส อันดับที่ 8 แน็ก อันดับที่ 9 เฟิร์ส อันดับที่ 10 นนท์ อันดับที่ 11 เอฟ อันดับที่ 12 อ่างเปา อันดับที่ 13 ใบหม่อน อันดับที่ 14 เฟรน อันดับที่ 15 ดาด้า อันดับที่ 16 ทิว อันดับที่ 17 ตาต้า อันดับที่ 18 โฟกัส อันดับที่ 19 กิฟ อันดับที่ 20 จีโน่ อันดับที่ 21 หยน อันดับที่ 22 ซันเดย์ อันดับที่ 23 โจ้ อันดับที่ 24 ภูผา อันดับที่ 25 แคนดี้ อันดับที่ 26 กัปตัน อันดับที่ 27 มอเตอร์ อันดับที่ 28 พีม อันดับที่ 29 พีช อันดับที่ 30 พี อันดับที่ 31 เฟย่า อันดับที่ 32 นาย อันดับที่ 33 เชอรี่ อันดับที่ 34 มาร์ค อันดับที่35ขวัญข้าว อันดับที่36นินจา อันดับที่37เติ้ล อันดับที่38มินนี่ อันดับที่39กาย อันดับที่40องุ่น อันดับที่41เอเปก อันดับที่42น้ำหนึ่ง อันดับที่43ดีเจ อันดับที่44น้ำขิง อันดับที่45กันเนอร์ อันดับที่46โฟโต้ อันดับที่47น้ำเตย อันดับที่48โอ๊ต อันดับที่49โน้ตบุ๊ก อันดับที่50เฟิร์น อันดับที่51ทิกเกอร์ อันดับที่52บิ๊กไบค์ อันดับที่53เลิฟ อันดับที่54แครอท อันดับที่55ซูซี่ อันดับที่56ใบเตย อันดับที่57แนน อันดับที่58บอย อันดับที่59เจี๊ยบ อันดับที่60ใบตอง